ดีครับ TikTok อ่าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามาดูเข้ามาเบิ่งนะครับโอ้ผลิตคลิปรัวๆดูดูอื้อหือเข้ามาในบ้านเลยไอสัตว์บ้านกูโล่งอย่างอะไม่มีเหี้ยอะไรนอกจากคอมไอสัตว์โลโก้มันยังไม่เหมือนเลย เหี้ยโคตรเหมือนจริงอะ กูอยากตัดแบบนี้ในชีวิตจริงมากเลยวิดีโอศูนย์หนึ่ง เย้ชื่อคลิปวิดีโอ อัปโหลดเลย เหี้ยผมโคตรโง่เลยเหี้ย นี่ไงอัปโหลดเลย โอ้วิวโคตรน้อยโอ้เส้นทางการเป็นยูทูบเบอร์บอกเลยต้องไปถ่ายคลิปต่อมันซื้อของกันเลยบ้านกูโล่งเกินอะ โอ้ ไอ้เหี้ยมันเป็นโรงงานเลยเหี้ย กล้องเหี้ยอะไรเนี่ยเหี้ยมันขึ้นแจ็คสันนี่ ขนาดกดเข้าอันแอปแม่งยัง delay อะเหี้ยมึงส่งจริงเหรอวะ อันนี้คลิปเกี่ยวกับเหี้ยอะไรเนี่ย หมาติดไฟว่ะ เออโว้อย่างโหดไอคอน ได้ เอ ไอ support นี่คืออะไรเนี่ย ถาม เอ ไอ นะไอ้เหี้ยเออคอมใหม่ มันมีสัตว์เลี้ยงแน่เลยเกมแม่ง ทำไมเกมเพศนี้ชอบแต่สัตว์เลี้ยงวะ ออกแม่งควย ฮะ เหี้ย jump scare เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย อะไรเกมวะเกมเออมันชื่อเกมประตูเลยครับดอ ไม่ใช่ดอแบบไอ้ดอ อ่านะ วัด วัด อะไรวะ ไอ้เฮ้ยเหี้ยผี jump scare เนี่ย โอ้ กลับมาที่นี่อีกแล้วโอ้โอ้มันสุ่มเหรอ เตียงไม้ครับไอ้เหี้ยนอนเลยโอ้ยเฮ้ย อ้า อืมกลัวแล้วเนี่ยอุ้ย โคตรคลาสสิก โคตรไก่เหี้ยโอ้ เหี้ยโซฟามันยังใหญ่ โอ้หมดแล้ว เปิดไปโหโคตรแหลกไอ้เหี้ยเหี้ยเนี่ย เหี้ยตัวกูนี่หว่าเหี้ยกูฉันอยู่ในฝันเหรอ โอ้ ผู้คนมากมาย ไอ้เหี้ยกูรู้แล้วไอ้เหี้ยที่ไหนนี่ area area ที่ห้าสิบเอ็ดเนี่ยเหี้ยมึงเคยฟังไหมเหี้ยมี Slenderman อ่ะ เอา กูโดนบอกเจมอีกแล้วไอ้เหี้ย ฮะ เฮ้ย แปลกๆภาคสองมาแล้ว นี่มันยังไม่จบ เอาเอาหนีกูเฮ้ยไอ้ที่กูเต้นอยู่นี่คือเหี้ย กังนัมสไตล์เหี้ย อืม โอ้ ตูเยอะเกินอ่ะโชว์ไม่ได้เฉยอ่ะ โหลมันโชว์เฉยๆโอ้ ปลากูอ่ะ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะโดดยังไง โดดไปเลยเนี่ย โอ้ยอา เปิดไปเจอแต่เรื่องแปลก โอ้ยมึงมาอีกแล้วอา โอ้สีน้ำตาลเนี่ยเลย ใครสร้างประตู เฮ้ย ถูกเฉย วันไม่เลี่ยนอะไรไม่รู้อ๋อ ใครไปตอบถูกหมดว่าเกมเดินที่น่าเบื่อ อ้าวเฮ้ย ผี มาเลยเข้ามาเลยน้อง ขอขอทุกตัว โอ้โห มีแต่ผีใครมันเล่นจบบ้างวะ แมวโอ้แมวเต็มเลย มืดมืดอีกแล้ว ไอ้กูตกใจหมดว่า อ้าอ้าอ้า เฮ้ย ไอ้เหี้ยล้อเลียนเกมดออีกอันนี่หว่าแล้วมึงจะหมดไหมเนี่ยมึงกินร้อยมึงอย่าทำเหมือนมันได้ไหม เอาจริงดิเฮ้ย เฮ้ยแย่แล้ว ไฟกระพริบแบบนี้ ไฟกระพริบเว้ย วัด อ้าว ไอ้เกมผีเหี้ย ชนะอะไร เฮ้ยชนะเฉย มีเหี้ยเลย เฮ้ย <gasps> ผี เหี้ยน่ากลัวนะวะ อ๋อ โอ้ยตกรางเลยโอ้เกมแม่ง เหี้ยไมค์ครับไอ้เหี้ยมีต้องมีผี Herobrine มา ไม่ก็ creeper โอ้ ไม่มีด้วยผิดหวัง มา นี่มันกูนี่เอามา เอาไหม อืม ทำไมกลับมาที่นี่อ่ะ กลับมาบ้านแสนสุข อ้า ไม่ใช่ห้องเดิมมั้ยเนี่ย โอ้โห reset ขี้เกียจเดิน เฮ้ย มันเยอะกว่าเดิม ติดเชื้อ ฉันชนะอะไร แค่เดินเฉยๆเลยนะ มาประตูสุดท้ายของแท้ ของจริง เปิดเข้าไป ใครตายนี่ ใครตาย ไม่ กูโดนดึงกลับ ใครมันเล่นจบบ้างวะ